คุณหญิงสุดารัตน์เผย MOU ร่วมรัฐบาลก้าวไกลไร้เงื่อนไขแก้หมู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ย้ำจุดยืนไทยสร้างไทย ไม่มีนโยบายหรือแนวคิดยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบหก คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยพร้อมมนตำบลสิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยลงพื้นที่ย่านสีลมเดินตลาดละลายทรัพย์ซึ่งได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น หลังพบปะพ่อค้าแม่ขายพี่น้องประชาชนได้ยืนยันถึงแนวทางการร่วมรัฐบาลของพรรคไทยสร้างไทย ว่าพรรคไทยสร้างไทยมุ่งมั่นที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทุกช่วงวัยตั้งแต่เกิดจนแก่ โดยเฉพาะการปลดปล่อยและสร้างพลังให้กับคนไทยซึ่งมีหลายนโยบายที่พร้อมจะนำเสนอเพื่อให้นโยบายที่ได้ประกาศไว้ต่อประชาชน ถูกผลักดันให้สำเร็จเป็นรูปธรรม เช่น บำนาญประชาชน สามพัน บาท ซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับสังคมสูงวัยช่วยให้ผู้สูงวัยอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพลดภาระลูกหลานลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุข การรักษาพยาบาลปีละหลายแสนล้านบาท และที่สำคัญจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้จะนำเสนอเรื่องการพักใช้ใบอนุมัติอนุญาตที่เป็นอุปสรรคต่อการทำมาหากินของประชาชน ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ฉบับไว้ชั่วคราว สามถึงห้า ปีเพื่อให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายคนตัวเล็ก สามารถลุกขึ้นมาทำมาหากินได้ทันทีซึ่งกฎหมายฉบับนี้พรรคไทยสร้างไทยได้นำเสนอเข้าสู่สภาแล้ว คุณหญิงสุดารัตน์ระบุว่าในบันทึกความเข้าใจร่วมกันของแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลส่งให้ พรรคต่างๆได้นำไปศึกษาและเพิ่มเติมข้อเสนอนั้นไม่มีเรื่องของการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยชัดเจนว่าไม่มีนโยบายหรือแนวคิด ที่จะยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไทยสร้างไทยเห็นว่าปัญหาความเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งดำเนินการแก้ไข โดยเฉพาะการเพิ่มพลังและปลดปล่อยให้คนไทยสามารถทำมาหากินได้อย่างสะดวกรวดเร็ว สำหรับการโหวตนายกพรรคไทยสร้างไทยได้ประกาศเป็นสัญญาประชาคมไปแล้วว่าจะสนับสนุนพรรคการเมือง ที่ได้ลำดับที่หนึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี